ครึ่งหนึ่ง ได้นอนกับป้านาหนึ่งคืนกับอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ไปที่
อาจะไปออกช่องไหนครับเนี่ย
นงลักษณ์ทำครัว
โอ้โห
หนังร้อยสามสิบเหมือนกันแต่เนื้อแดงร้อยสี่สิบจ้ะ แม่ ถ้าเนื้อแดงร้อยสี่สิบแม่ถ้าเอาติดหนังร้อยสามสิบ
ตายแล้ว
ตายแล้วจ้า
ยังไม่ได้ไปกดเลยสองร้อยให้แม่ เอายืมก่อนเดี๋ยวไม่กดมาเขาไม่เอาหรอก
จะได้รู้ ใช่พี่จ่าย จ่ายเดือน
พูดพูดคะมีสวยสวยๆทั้งนั้นเลย
ก็เรื่องของพวกหนูเดี๋ยวแม่ก็เอาตังค์ไปเท่านั้นไง
แล้วไอ้ถุงใหญ่แม่ขายเท่าไหร่ อ่ะได้เดี๋ยวหนูขายไปสามสิบเดี๋ยวแม่เอาตังค์เอาตังค์
โอเค
สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบจ้า สองหก เจ็ด
แม่งเยี่ยหมายไปไหน
ของเราอยู่สายบุ๊ก ขายดีสิเบิดแล้ว
โอ้แล้ว
เยี่ยหมายเยี่ยหมายมาบอกที่เอาอะไรมั่งเอาอะไร
อันนี้โลเท่าไหร่
หกสิบ น่าจะพออยู่ ร้อยสิบบาท
ลาบเลือดก็ขายดี
อันนู้นแล้วอันนู้นยังไม่ได้จ่ายตังค์เอฟนะ
ทำไมไม่
เหมาหน่อย เล้งอะไรนั่นน่ะ
โอ้
อันนู้นใหญ่นะแม่ก็ยังไม่ได้จ่าย
คนหรือยัง
วิดีโอ วิดีโอค่ะ ค่ะวิดีโอ วิดีโอค่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว หมดแล้วจ้า
ไข่โลใช่ไหม
ร้อยสี่สิบ
นี่นี่นี่
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะลูกค้าทุกคนค่ะ
นี่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนั้นแช่ไม่เอาแช่
ร้านนี้หมดแล้ว
โลละแปดสิบครับ โลละแปดสิบหารบาท
ทำไมหมดเร็วเท่าไหร่
เอามาเยอะ
เท่าไหร่ทั้งหมด
เจ็ดสิบเก้าสิบเป็นร้อยสิบครับ มี อยู่มุมเข่งไหมพี่เลือกเอาเลยปลาร้ารวม
เอออ่ะ โอเค เออลูกสาวแม่ ลูกสะใภ้แม่เก่งมากเลย ขายผักหมดไม่มีเหลือเลย
แม่ให้ขายสิบบาทก็ไปขายยี่สิบ
ตายแล้วเขาซื้อไปยังไงล่ะลูก
โอ้ยยายคนนั้นเขาบอกว่าอู้เดินหาตั้งนานดีใจจังเลยมาเจอที่นี่
เหรอผักกาดดอง
เอายายใส่ข้างหลังเนี่ย
มีมีคุณนายคนนึงเขาป้าเขาแต่งตัวดูดีมากใส่ชุดแสกอะไรเนี่ย อุ้ยทำเองเหรอลูกสะอาดมากดูน่ากินซื้อไปสามถุงอันใหญ่สองอันเล็ก
เอออันนี้ก็
ถ้าเราจะกินวันนี้ต้องทำแต่เมื่อวาน
ถ้ามันดังปอเป้ปอเป้นี่มันกรอบ
มันกรอบอยู่ให้ยายแต๋วร้องเพลงสักสองเพลงก่อนลูก
จะรีบไปไหนยายแต๋วยังไม่เล่นให้เลย
ที่ใหม่มึงเพื่อกู
อร่อยไหม อร่อยไหมคะพี่ชิมได้ไหม ได้ไหม
เปล่าเฮ็ดหลาย
น้ำหนึ่งระวังนะ
อ้าว
กันหมดเลย
คนสวยๆเตย ออม น้องอุ้ม
พ่อมีความสุขกับการกินนะ อันนี้ค่ะจิ้งหรีดนี่
ตามติดแล้วเด้อ ไหม อยากเผ็ดเลยอ่ะ เอาพริก
ใส่พริกอันนั้นด้วย
ใช่พริกอันนี้ที่มันอยู่ในถุงแดงๆอยู่ข้างล่างอ่ะ
พริกของแม่นงอ่ะเอาไว้ทำพริกแกงอ่ะมันไม่เผ็ดใส่เยอะก็ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
แม่นงพริกพริกอะไรพริกมันไม่ใช่พริกยอดสนเหรอถ้าพริกยอดสนตัว
เวซัส
มะพร้าวน้อย
แตกมาทีร้องไห้อะ
ถ้าจะเอาไม่เผ็ดเดี๋ยวก็ตำให้ใหม่ พริกแกง
จุดเลยจุดเลยวู้ ว้าว วู้ วู้ ว้าวสวยจัง อ้าวหมดแล้วเหรอ เย้ วู้ โอ้โหจุดกันทุกบ้านเลยอ่ะ เธอจุดกันทุกหลังคาเรือน ว้าว Happy New Year นะจ๊ะ เธอทำไมเขาจุดกันดุเดือดจังวะ
ใช่
โอ้ โอ้ โห โหไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนก่อนเลย ว้าว โอ้สวยจัง แต่ในนี้มองเห็นอันน้อยจริงๆมันอันใหญ่เนาะ ทำไมบ้านนั้นภูเขาเยอะจังอะ เออ โอ้ภูเยอะจังเลยเนาะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อะไรจ๊ะสวัสดีปีใหม่นะ ไปไหนอีก <laughs> Happy New Year นะ
Happy New Year ครับ
Happy New Year กัน Happy New Year Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year นะ ว้าว ว้าว โอ้ยมีคนปล่อยโคมด้วยอ่ะ
มีคนยิงปืน
ใช่
โอมหรือกระสือ วันนั้นไปท้ากาล่ากระสือกันน่ะ
กระสือ <laughs>
กดหมดเลยเมื่อกี้กดหมดแม็กเลย
เออ โคมเขาปล่อยโคม ว้าว Happy Birthday พี่น้ำด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวเปล่า สองคน
Happy New Year
เป่าคนเดียวเลย
<laughs>
เอาออกมาทิ้งที่
กินไหม เดี๋ยวฉันไปเอาถ้วยมาตัก
อวยพรอวยพรให้ลูกให้ลูก
เอาเก้าอี้มานั่งไหม เอาเก้าอี้มานั่งไหม
เต็มไหมเจน
ที่รักไป
เอฟไหมเอฟเอาให้ปวดขานะ
นั่งลงนั่งลงเก้าอี้มาอีกลูก
หน้าแสลนเลยก่อนเขา
ปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่ได้อยู่เลือกที่วัดเลย
ปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ เอสวัสดีปีใหม่ อยากได้แบงค์ม่วงหน่อยข้างหลัง <laughs> โอเค
เบิดแล้วเบิดแล้วแบงค์ม่วงบ่มีแล้ว
ทิปค่ะทิปโอ้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ปวดใจดังไฟสมส เจ้าอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เราเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวเห็นหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำอยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ คืนนั้นคืนไหนได้มากลัวคืนละวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจลงกลางใจไม่
จิ๊บค่ะ
คืนนั้นคืนไหน ได้เพ้อฝัน คืนละวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิวลงลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แต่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  เหมือนชีวิตได้ผ่านเลย
เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลา
ฉันเข้าใจ
เธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่
ถึงฉันสักครั้งโดยไม่ต้องคิดถึงใคร ทำตัวตามสบายมาเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ค่อยๆรักกันเบาๆ
พูดดีเท่านี้ได้แน่นอน
พี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน สาวเทคนิคผม ยาวไม่มาไม่มาเอาใจ น้องเป็นสาวเรียนวิทยาลัย
แล้วใจพี่
ร้องไม่เป็นนะ
เรียกผมยิกตาผม
เดี๋ยวก่อนนะคีย์มันไม่ได้
สาวตาคมหัวใจไม่ลองจีบแล สาวเทคนิคผมยิกตาผมก็ยังเคยชมว่างามนาแลสาวตาคมหัวใจอ่อนแอถ้าพี่รักแท้ ก็ให้แม่มาดู ชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานเลย
หนีเลยเหรอ
น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน